ไพ่ดาบเลข 10 Ten of Swords บนพื้นดิน มืดหม่นชายคนหนึ่ง นอนคว่ำดาบ10เล่มปักบน หลังฟ้าสีหม่นเบื้องบน เริ่มเปิดให้เห็นแสงอาทิตย์แรก นี่คือ Ten of Swords การสิ้นสุดและความหวังใหม่ ตัวละคร โอไรออน ผู้พ่ายแพ้ โอไรออนเคยเป็นนักรบผู้แข็งแกร่ง แต่ความผิดพลาดและการทรยศทำให้เขาสูญเสียทุกสิ่ง เขารู้สึกเหมือนโลกได้พังทลายแง่คิด ไพ่บอกว่าแม้สิ้นหวังที่สุดฟ้ายังรอเปิดทางใหม่ ความรักที่จบลง โอไรออนสูญเสีย ความรักครั้งสำคัญ หัวใจเขาแตกสลายเหมือนถูกแทงด้วยดาบ10เล่ม แต่เขารู้ว่าความรักนี้ไม่ใช่จุดจบของชีวิต แง่คิด บางรักสิ้นสุดเพื่อเปิดทางให้รักที่แท้จริงได้เข้ามา บททดสอบหัวใจในความเจ็บปวด โอไรออนคิดย้อนถึงความทรงจำดีๆ และเรียนรู้ให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น เพื่อปลดปล่อยหัวใจแง่คิด การให้อภัยคือกุญแจที่จะทำให้หัวใจเป็นอิสระ การงานที่พังทลาย เขาเคยเป็นผู้นำโครงการใหญ่ แต่เมื่อโครงการล้มเหลว เขาสูญเสียตำแหน่งและความไว้วางใจไปในคราวเดียว แง่คิด การล้มเหลวในงานไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือครูผู้ยิ่งใหญ่ บททดสอบของงานโอไรออนใช้เวลาสะท้อนตนเอง และเริ่มเห็นบทเรียนจากสิ่งที่พังทลาย เขารู้ว่าความพ่ายแพ้นี้สอนเขามากกว่าความสำเร็จที่ผ่านมา แง่คิด ความล้มเหลวเปิดทางให้ปัญญาเติบโต การเงินที่สิ้นสุด เขาสูญเสียทรัพย์สินเกือบทั้งหมด แต่แทนที่จะยอมแพ้ เขาเริ่มมองเห็นว่าความมั่งคั่งที่แท้ไม่ได้อยู่แค่ในทรัพย์สิน แต่คือความรู้และทักษะที่ยังอยู่กับเขา แง่คิด เงินทองอาจสูญหายได้แต่ประสบการณ์ และความพยายามจะอยู่กับเราเสมอ บททดสอบการเงินโอไรออน ค่อยๆ วางแผนใหม่ แม้ต้องเริ่มจากศูนย์ แต่เขารู้แล้วว่าตนแข็งแกร่งกว่าที่คิด แง่คิด การเริ่มต้นใหม่ หลังความพ่ายแพ้คือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ การตื่นรู้ของโอไรออน เขาลุกขึ้น ยืนแม้บาดแผลยังสดใหม่ แต่เขามองเห็นเส้นขอบฟ้าที่มีแสงทองส่อง เขาเข้าใจแล้วว่าจบหนึ่งเรื่องราว เพื่อให้บทใหม่เริ่มต้นแง่คิด ทุกจุดจบคือประตูสู่การเริ่มต้นใหม่ ขอคิดจากไพ่ดาบหมายเลข 10 เสียงจาก Ten of Swords กล่าวปิดท้ายว่า ความรักที่จบไม่ใช่ความพ่ายแพ้ถาวร การงานที่พังทลายคือ ครูที่ยิ่งใหญ่ และการเงินที่สูญหายคือ จุดเริ่มต้นของความกล้าหาญไพ่ดาบหมายเลข 10 เตือน เราว่าแม้ความมืดจะปิดล้อม แต่แสงอาทิตย์ใหม่กำลังรออยู่เสมอ